โครงการดีๆครับจากโมโนโดยพวกเราเองภาคภูมิใจกับโครงการนี้อย่างมากนะครับสำหรับโมโนเน็กซ์ครับที่เราเดินหน้าสานต่อในโครงการโมโนเน็กซ์แยกแคร์โลกครับโดยการคัดแยกขยะเพื่อนำไปเปลี่ยนเป็นชุด พี พี อี นะครับและส่งมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ต่อไปครับ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆครับที่ทางบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนครับเราได้สานต่อโครงการโมโนเน็กซ์แยกแคร์โลกเพื่อสนับสนุนให้บุคลากรและประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านการแยกขยะนะครับและส่งต่อเพื่อช่วยเหลือสังคม โดยการส่งมอบขวดพลาสติกใสน้ำหนักรวมกว่า แปดสิบ กิโลกรัมให้แก่โครงการแยกขวดช่วยหมอจังหวัดนนทบุรีครับโดยในครั้งนี้มีคุณกิติศักดิ์พุกเจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกกิจกรรมเพื่อสังคมและสื่อสารองค์กรของโมโนเน็กซ์เป็นผู้มอบโดยมีคุณสุธีเปรมบุญผู้บริหารกลุ่มงานด้านสิ่งแวดล้อมสำนักกิจการนักศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เป็นผู้แทนรับมอบ ซึ่งขยะทั้งหมดนี้นะครับจะนำไปผลิตเป็นชุด PPELevel2 และส่งมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ต่อไปครับ
ต้องขอบคุณทางโมโนเน็กนะครับที่บริจาคขวดน้ำพลาสติกให้เรามาตลอดนะครับตั้งแต่โครงการแยกขวดช่วยหมอครั้งแรกๆเลยนะครับที่ปัญญาภิวัฒน์แล้วก็เราก็มาเก็บให้ที่โมโนต้องขอบคุณมากเพราะว่าขวดที่ได้เนี่ยก็เป็นขวดที่สะอาดด้วย
โครงการแยกขวดช่วยหมอจังหวัดนนทบุรีโครงการนี้เป็นความร่วมมือของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะครับร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งทาง โมโนเน็กซ์ ได้เข้าร่วมต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วตามเป้าหมาย Mono Next Care และ อี เอส จี ด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ